แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
เอาล่ะ
เอาละ
ตะกี้บอกว่ามีทั้งหมด8หน้าด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
นี่น้ำปลาเนี่ย
มีหน้าอะไรบ้าง สำหรับห่อหมกของเรามีหน้า original ก็คืออันนี้ก็คือเป็นห่อหมกปลาอินทรีล้วนๆใช่ไหมครับผม
ปลาอินทรีอย่างเดียวใช่ค่ะไม่มีหน้า
แล้วก็มีหน้าอะไรอีก
ไข่ปูม้า
ไข่ปูม้าอันไหนไข่ปูม้าเนี่ย
ไข่ปูม้าจะอยู่เป็นใช่ค่ะ
นี่ หมูก็ให้เยอะนะแล้วก็มีอะไรไข่แมงดานี่
ค่ะ ไข่แมงด
ไข่
ไข่แมงดา
า
แมงดาค่ะ
เต็มนี่ไข่นี่อะไรเนี่ย
ไข่ปลาเรียวเซียว
นี่ไข่ปลาเรียวเซียวนี่ไข่ปูม้าใช่
ค่ะ
กุ้ง
ไหมเนี่ย
ค่ะอันนั้นกุ้งค่ะ
อันนั้นหน้ากุ้ง
อ๋อนี่หน้ากุ้งนะฮะแล้วก็มีหน้ากั้ง
กั้งแล้วก็เนื้อปูค่ะ
แล้วก็เนื้อปูนะครับทั้งหมด8หน้าด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไง
อร่อยมาก
คุยหน่อยดิ <laughs>
เนี่ยไม่ก็คือจะกินกับที่เขามีน้ำปลาพริกก็เลยถามเขาว่าน้ำปลาพริกทำไมเขาไม่ราดเขาบอกว่าน้ำปลาพริกเขาสูตรพิเศษน้ำปลากับพริกแล้วก็หอมกระเทียมอะถ้าเกิดใส่ลงมาแล้วมันจะมีกลิ่น
คุยบ้าง โอ้
อืม
น้ำปลาเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสเขาเป็นน้ำปลามะนาว
อ๋อเขาเลยไม่เอาไปผสมรวมกันถูกไหมต้องกินแยกอ๋อเวลา
อ๋อเหรอ
นี่ไง
เสิร์ฟกินที่ร้านอย่างเงี้ยก็จะมาเป็นแบบนี้ถ้ากินกับข้าวอ
ใช่ค่ะเป็นเซตข้าวแบบนี้เลย
ย่างนี้ขายยังไง
กี่บาทนะจ๊ะยังไงนะ
อ่าอันไหนคะ
เนี่ยครับอย่างนี้ขายยังไง
อันนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าแถวแถวบ้านก็จะขายประมาณ55 บาท
ค่ะ 55 ถึง 60 บาทค่ะ
ถ้าต่างจังหวัดนะ 55 ถึง 60
ค่ะ
ทุกหน้าราคาเท่ากันหมด
ใช่ ใช
ใช่ถ้าโปะข้าวใช่ค่ะ
่
ถ้าปกข้าวราคาเท่ากันหมด55 ถ้าต่าง
ใช่
55ถึง 60 บาทค่ะ 3 60 ใช่ค่ะ
จังหวัด 55ถึง 60ถ้ากรุงเทพก็แล้วแต่ค่าที่เนอะ
แล้วแต่ออกอีเวนต์ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องเสียค่าที่เท่าไหร่ตรงนั้นก็เป็น
ใช่
แล้วถ้าค่าที่ก็ขออีก10
ต้นทุนของเรา
บาทถือว่ามันก็จะสัก70ดูสิอุ้ยห่อหมก
ใช่ ค่ะ
โอ้โหนี่ดูดิย่างร้อนเป็นอย่างนี้
ร้อนๆค่ะว้าย
มันฟูมากแม่
เฮ้ยอันนี้ขอนะ อันนี้ใส่จานเลยค่ะ
เราอยากกินเนาะมโนเนาะ
นี่
มันหอมมันอร่อยจริงๆอ้าว
ย่าง
อย่างนี้เลย
ฝากร้านซะหน่อยไหมจ๊ะ
ฝากหน่อยจ้ะแม่ค้าจ๋า
ครับผม
ได้ค่ะ
ฝากร้านหน่อยจ้ะแม่
ไอ้ผู้กดน่ากินจังเลยอ่ะ
กล้องตรงไหนคะ
อร่อยเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะฝากร้านฉ.ฉายห่อหมกย่างสามไข่ด้วยนะคะ
มันนี่
ค่ะ
เป็นห่อหมกปลาอินทรีย่างนะคะที่ตั้งใจขายตั้งใจทำมากนะคะพริกแกงสดใหม่ทำเองวันต่อวันหม้อต่อหม้อเท่านั้นนะคะลูกค้าแล้วก็ของเรานะจะใช้พริกแกงตีกับปลาแล้วก็กะทิเลยจะเป็นสูตรโบราณค่ะแล้วก็นำมา
ค่ะ
on top ด้วย ไข่ปูม้าไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียวกุ้งกั้งแล้วก็เนื้อปูค่ะ
ระวังลวก ระวัง เหงือกล้นแม่
อยากมีอาชีพก็ติดต่อไปได้เ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราขายส่งเหมือนกันไม่ได้เอาค่าแฟรนไชส์อะไรเลย
ไม่มีค่าแฟรนไช
ไม่มี
ใช้แบรนด์ได้
ส์ใด
ค่าแฟรนไชส์
ซื้อของไปขายเท่านั้นเอง
ๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคามาคุยกันตะกี้ได้ยินราคาแล้วตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหสามารถสร้างอาชีพให้คนได้จริงๆเลย
ใช่
ใช่
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
สมมติอยากซื้ออย่างนั้นไปฝากคนอย่างนั้นเท่าไหร่
ใช่ ถ้า
สอง
ขออนุญาตนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้จะเริ่มต้นที่ original นะคะ3 ห่อ100ค่ะ
ครับ 3 ห่อ 100นะครับผมวิธีเอาไปทำกินทำยังไง
ใช่ค่ะ ฉีกซองค่ะแล้วก็เอาห่อหมกเข้าเวฟทั้งใบตองได้เลยค่ะเวฟ1นาทีเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ 1 นาทีมันจะกลับมาฟูน่ากินอีกทีหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
โปะข้าวร้อนทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ให้น้ำจิ้มไปด้วยไหมเนี่ยให้
เพราะว่า
นอกจากนี้เรายังมีพริกน้ำปลาใ
น้ำพริกน้ำปลาไปด้วยไหม
นี่ค่ะมีน้ำปลาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็น
ห้พร้อม
หอมแดงแล้วก็พริกให้ไปด้วย
นี่ไง
อันนั้นไปซอยเอง
ค่ะ
ให้ไปซอยเอาเอง
ใช่
ไปซอยเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะไปซอยเองที่บ้าน
โอ้เป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับผม
เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่คุณต้องไปซอยเอาเองที่บ้าน
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
ติดต่อได้ตามนี่ครับ Facebook Fanpage ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอยาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีอาชีพก็โทรไปขอได้สามารถไปขายได้เช่นเดียวกันหรืออยากจะทานเฉยๆก็โทรติดต่อสั่งได้เช่นเดียวกันส่งได้ทั่วโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่งทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณ
ๆ
ครับผม
ขอบคุณมาก
อร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ครับอร่อยมาก
จริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้ออกแชร์สมใจแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่
เมื่อก่อนจะมาออกแป๊บเดียวเนาะ
ค่ะขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
นะคะ
นะ
อร่อย
กลับมาเจอกับแฉใหม่พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หมดทั้งกินแล้ว
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้